แล้วมันต้องใส่แว่นด้วยเหรอ
ดูอยากใส่ก็ใส่เนี่ย
มันช่วยอะไรอะคะไม่ช่วย
การการลูกกระเด็นมาโดนอะไรเงี้ย เผื่อคนที่ยิงไม่แม่นเงี้ยแต่คนยิงแม่นมันไม่กระเด็นมาหรอก คนยิงไม่แม่นไปโดนเด็กมันกระเด็นกลับตัว safe แล้วลูก จับปืนเล็งเป้าเหนี่ยวไกได้ทันที นั่นน่ะเล็งไปที่เป้าเหนี่ยวไกได้ทันที ซ้อมมือซ้อมความแม่นได้นะทดสอบฝีมือถ่ายทางนี้นี่หนู อันนี้จะเห็นทั้งเนี่ยเนี่ยเห็นทั้งหน้าคนทั้งปืน ทดสอบฝีมือได้นะ ฝึกซ้อมไม่ดีนะยี่สิบบาทก็ เนี่ยศูนย์หน้าเนี่ยนะอยู่ระหว่างศูนย์หลังลูกมองให้ศูนย์หน้าเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะศูนย์หน้ามาเดียวศูนย์หลังมองให้มันเข้ามารวมกันอยู่อย่างนี้ และอย่าให้สูงอย่าให้ต่ำให้เสมอกันแล้วตรงไป มองไปตรงไหนก็เหนี่ยวไกตรงนั้น พอมันนิ่งก็เหนี่ยวไกแต่ไปแล้วเข้าไหม ได้เลยนะตรงนั้นก็ตายเลยนั่นน่ะ โดนระดับนะตายเลยอ่ะถ่ายตรงนี้เลยเห็นทั้งหน้าทั้งปืน เห็นหน้าด้วยเห็นปืนด้วยนะ งานแยกคือ ท่าถูกแล้วลูกไข่ตึง เหลือแต่สมาธิเหนี่ยวไก เข้า
ได้กี่ลูกอะคะ
เรายิงไปเรื่อยๆยานพลังลุงลูกเดี๋ยวเกิดระเบิด ยิงไปเรื่อย